เผยสเปคพร้อมราคา Huawei Mate สี่สิบ และ Mate สี่สิบ Pro ราคาเริ่มที่ สองหมื่น บาท ใช้ชิป Kirin หนึ่งพันยี่สิบ ห้าจี พร้อมจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์ เผยสเปคพร้อมราคา Huawei Mate สี่สิบ และ Mate สี่สิบ Pro ราคาเริ่มที่ สองหมื่น บาท ใช้ชิป Kirin หนึ่งพันยี่สิบ ห้าจี พร้อมจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์ เรียกว่ามีข้อมูลเผยออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับสมาร์ทโฟนเรือธงของทางหัวเว่ย ล่าสุดแหล่งข่าวที่ประเทศจีน ก็ได้เผยถึงข้อมูลสเปค และราคาของ Huawei Mate สี่สิบ และ Mate สี่สิบ Pro ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยมีข้อมูลตามนี้ครับ โดยในรุ่นครับ Huawei Mate สี่สิบ มีหน้าจอ โอ แอล อี ดี ความละเอียด Full เอช ดี Plus พร้อมค่า Refresh Rate ระดับ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Kirin หนึ่งพันยี่สิบ ห้าจี บนเทคโนโลยีการผลิตระดับ ห้า นาโนเมตร ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ ระบบบริการ อี เอ็ม ยู ไอ สิบเอ็ด ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว Triple Camera เลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีเทคโนโลยี อาร์ วาย วาย บี พร้อมกล้อง Ultra Wide ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รองรับการซูมแบบ Optical สาม เท่า ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล มีคุณสมบัติป้องกันน้ำป้องกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสาม มีเซ็นเซอร์สแกนมือใต้หน้าจอ ให้แบตเตอรี่ความจุ สี่พันสองร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สี่สิบ วัตต์ และชาร์จไร้สาย ยี่สิบเจ็ด วัตต์ครับ Huawei Mate สี่สิบ มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นสามพัน บาท รุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท รุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทครับ ส่วนสมาร์ทโฟนรุ่น Huawei Mate สี่สิบ Pro มีหน้าจอแสดงผล โอ แอล อี ดี เก้าสิบ องศา Waterfall Screen ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม พิกเซล มีค่า Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Kirin หนึ่งพันยี่สิบ ห้าจี บนเทคโนโลยีการผลิต ห้า นาโนเมตร ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ บนระบบปฏิบัติการ อี เอ็ม ยู ไอ สิบเอ็ด ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว Quad Camera ที่มีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล บนเทคโนโลยี อาร์ วาย วาย บี พร้อมกล้อง Ultra Wide ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล และกล้อง Periscope Telephoto ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รองรับการซูมแบบ Optical ห้า เท่า ให้กล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล มีคุณสมบัติป้องกันน้ำป้องกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ แบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์ และชาร์จไร้สาย สี่สิบ วัตต์ครับ สมาร์ทโฟน Huawei Mate สี่สิบ Pro มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ ห หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท รุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท และรุ่นแรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สามหมื่นหกพัน บาทครับ จากข้อมูลที่เผยมานี้เรียกว่าเกือบครบเลยทีเดียวนะครับ แต่ยังไม่มีการยืนยันว่าข้อมูลที่เผยมาทั้งหมดนี้จะเป็นจริงหรือไม่นะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ